นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอนอบน้อมต่อคุณพระศรีรัตนตรัย มีคุณขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณของพระธรรมคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคุณของเหล่าพระยสงฆ์สาวกขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เจริญสุขท่านสาธุชน ผู้ยินดีในบุญในกุศลทั้งหลาย วันนี้ เป็นวันอุโบสถขึ้น15ค่ำ เดือน9การเข้าพรรษาของหมู่พระภิกษุสงฆ์ ผ่านมา1เดือนแล้วในวันนี้ ในช่วงที่พระคุณเจ้ากำลังทำภัตกิจนี้ อาตมาก็จะได้นำเอาหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาอธิบายขยายความให้คุณโยมทั้งหลายได้รับฟัง เพื่อเป็นคุณธรรมเครื่องประดับสติปัญญา อันจะเป็นประโยชน์แก่คุณโยมสืบต่อไปตามเวลาอันสมควร การที่เราทั้งหลาย ในช่วงนี้เราจะได้ยินถึงการเลือกตั้ง นะ เลือกตั้งพอเช้าขึ้นมาแล้วก็มาแล้ว เลือกนะคนนั้น อย่าเสียสิทธินะไปลงคะแนนนะคนนี้ คนนั้นเขาดีคนนี้เขาดีนะเช้าขึ้นมาโยมก็จะได้ยินตอนนี้เงียบไปแล้วคงเลือกกันเบ็ดเสร็จไม่รู้ว่าใครได้ใครไม่ได้ก็ไม่รู้ ในศาสนาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าก็พูดเรื่องธิปไตยเหมือนกัน พระเจ้าตรัสไว้แล้ว แม้คุณโยมก็กำลัง ใช้ธิปไตยนี้อยู่เนี่ยที่มาแล้วเนี่ย กำลังใช้อยู่เลยทีเดียว พระเจ้าตรัสเรื่องธิปไตยเอาไว้3อย่าง แล้วบอกเธอผู้มีปัญญาใคร่ควรนะ 1โลกาธิปไตย ถือโลกเป็นใหญ่ 2อัตตาธิปไตย ถือตัวเองเป็นใหญ่ 3ธรรมาธิปไตย ถือธรรมเป็นใหญ่3อย่างเนี่ย องค์สัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ให้ โอวาท แนะนำให้ปวงชนนั้น ได้พิจารณาใช้ปัญญาด้วยนะต้องใช้ปัญญาพิจารณาด้วย คือการเลือกตั้งภายนอก ที่เราเห็นเราไปเลือกเนี่ยบางทีไม่เคยเห็นตัวเลยคุณย่าคุณยายอยู่ที่บ้านไม่เคยเห็นเลยอ่ะ แต่เขาบอกว่ามันดีนี่เขาประกาศว่ามันดีนี่เอ้ามันดีก็ไปนี่ ก็ไปเลือก ทำเลือกใครเลือกคนนี้เอาทำไมเลือกเขาว่ามันดี นะเขาว่ามันดีเอาก็เลือกไป นี่ถือโลกเอาโลกเป็นใหญ่ แม้เราทั้งหลายก็เหมือนกันอย่างนั้น ไม่ว่าจะทำอะไร
ที่สุดแม้มาทำบุญทำกุศลก็เหมือนกัน ถ้าเราถือโลกเป็นใหญ่ จนเกินไปเนี่ย จนจิตของเรานั้น ไม่ใช่มุ่งมาที่กุศล บางทีทำน้อยๆไม่ได้ อายเขาเดี๋ยวเขาว่าเอา น่ะ เป็นงั้นไปอีกละ ไม่ได้ คุณต้องประกาศชื่อให้ฉันนะถ้าคุณไม่ประกาศชื่อฉันฉันไม่ทำอ่ะ จริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่อยู่ที่ชื่อ แต่จะมีก็ได้จะติดก็ได้แต่ต้องเข้าใจนะไม่งั้นโยมโบสถ์เลยศาลาเอ่ยที่ตั้งอยู่นี่พอกลางคืนเดี๋ยวก็แอบเอาสีมาพ่นและชั้นนายนี้นามสกุลนี้อ้าวก็เท่านายคนนี้สร้างโบสถ์ทั้งที่เพิ่งจะมาเคยเห็นน่ะไม่ได้ลงสักสลึงหนึ่งอย่างเงี้ย ก็จะกลายเป็นผู้สร้างโบสถ์หลังนั้นไปแล้วมันไม่ใช่อยู่ที่ชื่อ มันอยู่ที่เจตนาที่เราทำไป อันนี้ก็ถือโลกเป็นใหญ่ ไปอย่างบางที่เห็นไหม อาตมาเคยไปอยู่ จังหวัดจันทบุรี พระก็อยู่กันเกือบ10 องค์กุฏิก็หลังคาจาก ศาลาก็หลังเล็กๆหลังเล็กกันนี้ สัก แค่1 ใน 3เท่านั้นเนี่ยครึ่งเอาอย่างมากก็ครึ่งหนึ่งให้ครึ่งหนึ่ง ก็ไปอยู่กัน โยมไปทำบุญก็ประมาณ5 คน 10 คน ทอดกฐินตั้งแต่บวชมาเนี่ยทอดกฐินปีนั้นได้ 2,700 บาท ค่าไฟยังไม่พอค่าไฟวัดหนองรีเลย ทอดกฐินนะ โยมก็เยอะนะ ก็ไปทำวัดที่ก็บอกโอ้ไม่ไหว วัดมันโทรมๆวัดมันเล็กๆน้อยๆ มันไม่เคยได้บุญหรอกมันต้องไปโน่นวัดใหญ่ๆอย่างนั้นก็ไปก็อยู่กันเยอะแยะ วัดใหญ่ๆมีเยอะ ก็ไปทำบุญ ที่จริงแล้วมันก็อยู่ได้แหละพระก็อยู่กันได้แต่พูดในหมายถึงว่านี่คือความเห็นที่จริงแล้วเนี่ย บาปและบุญนั้นมันอยู่ที่เจตนาของเรานะเป็นใหญ่ อยู่ที่ปฏิกาหกผู้รับนั้นก็มีส่วน ที่สุดทานที่เราได้ที่เอามาให้ ก็มีส่วนเป็นปัจจัยหนึ่งได้มาด้วยความบริสุทธิ์ด้วย น้ำพักน้ำแรงของเรา ปฏิกาหกคือผู้รับนั้นเป็นผู้ที่มีคุณธรรมอยู่ในศีลในธรรมที่ดีก็มีส่วนหนึ่ง แต่ที่สุดแล้วอยู่ที่เจตนาเจตนาสำคัญ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าสืบไปภายหน้านะ หมู่สงฆ์เนี่ยจะมีอาการอันแปลก ทำไร่ทำนาทำกสิกรรมเลี้ยงบุตรภรรยาใช่ไหมมีบุตรภรรยาแล้วสืบไปภายหน้านะ แต่บุคคลถ้าให้ทานในสงฆ์ที่เห็นปานนั้น คืออุทิศสงฆ์อ่ะ ไอ้เขาทำไม่ดีมันก็เรื่องของเขาเขาก็รับผลของเขาไปแต่ให้ทานเนี่ยอุทิศสงฆ์ เหมือนถ้าเปรียบง่ายๆอีกทีก็คุณโยมสร้างศาลาริมถนน สร้างให้ถามว่าคุณสร้างให้ใคร สร้างเป็นสาธารณะ ใครก็ได้ จิ้งจกตุ๊กแกอยู่ก็ได้ คนดีมานั่งพักก็ได้พวกขโมยขโจรมานั่งพักก็ได้ ฉันให้เป็นที่สาธารณะ ฉันไม่ได้เจาะจงแก่ใคร อันนี้อานิสงส์จะมาก เหมือนกับให้ทานอุทิศสงฆ์ สงฆ์คือหมู่ใครก็ได้ไม่ใช่พระภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งคือเป็นหมู่สงฆ์ ใครก็ได้คุณจะมาตอนไหนเวลาไหนไม่รู้คุณมาพักเถอะ อันนั้นอุทิศสงฆ์ไอ้ส่วนที่ว่าสงฆ์คนไหนจะทำดีไม่ดีอันนั้นเรื่องของเขาเขาก็รับกรรมของเขาไป องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าบุคคลให้ทานเห็นปานนั้นให้กับอุทิศสงฆ์เห็นปานนั้น อานิสงส์ก็ยังมากอยู่ดี ที่สุดแม้โยมทำไปแล้วเนี่ยไม่มีสงฆ์สักองค์หนึ่งอ่ะ ไม่มีสงฆ์อยู่สักองค์หนึ่งอุทิศให้บุญก็ยังมีของอยู่อย่างนั้นเนี่ย ก็มีเวลาสอนนักธรรมพระก็ยังถามว่า พ่อแม่ของเราถ้าไม่มีตัวตนอยู่แล้วเนี่ย มันจะบาปไหมถ้าไปล่วงเกินเอาก็ลองดูสิ โยมก็ได้ใครที่พ่อแม่มาอยู่เนี่ยนั่งด่าทุกวันด่า ก็ถามแล้วมันจะบาปไหมเนี่ยมันจะไปบาปอะไรเนาะไม่มีแล้วนี่บางทีกระดูกก็ไปลอยหมดแล้ว แต่มันก็ยังบาปของมันอยู่ดีอย่างนั้นเนี่ย พระคุณยังอยู่พระคุณยังปรากฏอยู่ แล้วก็จะเห็นได้ไงโอ้ โยมลองดูเถอะ ถ้าโยม ล่วงเกินบิดามารดาผู้มีคุณน่ะ นะข้าวเดี๋ยวใครก็ไม่อยากใกล้แล้ว ทั้งที่ เขาก็ไม่ได้มา เราก็ไม่เคยไปสร้างความเสียหายกับเขาแต่เขาไม่อยากใกล้อย่างน้อยเขาก็ขนาดพ่อแม่มันนี่ มันยังล่วงเกินยังด่าทอได้เนี่ยเราเป็นใครเดี๋ยวมันเอาตาย ก็ไม่อยากคบแล้ว นะไม่มีตัวตนนะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็ไม่มีตัวตนอยู่แล้ว เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้อะไรไปให้เนี่ยอย่างโยมมาวัดเนี่ยเขาถามว่าคุณมาทำอะไรโอ้วันนี้วันตายแม่ฉัน วันตายพ่อฉันฉันเลยมาทำบุญเข้านึกโอ้คนเนี้ยมีความกตัญญูรู้คุณใช้ได้ คนอย่างเงี้ยใช้ได้รู้คุณคน เนี่ยสามัญญผลที่มันเห็นให้เห็นอย่างนั้น ฉะนั้น แม้ไม่มีสงฆ์อยู่เลยเราทำอุทิศให้อานิสงส์ก็มาก นั้นเราจะดูที่เจตนา นี่ ถ้าบางคนทำนั่นถือโลกเป็นใหญ่ต้องไปทำที่นั่นเท่านั้นนะ ไม่งั้นโอ้ได้บุญน้อย ถ้าทำให้ถูกที่ถูกทางเข้าใจตรงไหนก็มาก เหมือนบิดามารดาของเราจะอยู่เราเคารพกราบไหว้เราก็มีอานิสงส์มากแม้ท่านล่วงลับดับหายนึกถึงได้เคารพทำบุญที่นั่นก็ได้ผลมากอยู่ดีอ่ะ ไม่เสียหายไปไหนนะอันนี้ถือโลกเป็นใหญ่ นะ บางทีไม่ได้แฟชั่นหรืออะไรก็ตามโลกเขานิยมกันดีก็เอาบ้าง นะก็เอาบ้าง อาจจะเหมาะควรหรือไม่เหมาะควรไม่รู้เขาว่ามันดีนี่เขานิยมกันเนี่ยฉันก็เอามั่ง เขาบอกพวกนักค้าขายเขาถึงบอกว่า คนไทยเนี่ยจับเส้นง่าย ถามโยมเป็นหมอจับเส้นไม่ใช่ค้าขาย แล้วถามว่าโยมทำยังไงไปจับเส้นอ้าว เขาบอกเดี๋ยวก็รวมทุนกันดิ กระบวนพ่อค้าไม่คนเขารวมแล้วเขาไปจ้างหนังสือพิมพ์ก็ทีวีนะโฆษณาเอาคนดังๆแต่งชุดอย่างเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมัน เอาพวกวัยรุ่นเอาตามมึงแล้วขายเต็มเลยคันนี้เราขายได้ รวมกลุ่มกันสู้ คุณก็ค้าขายฉันก็ค้าขายฉันก็ขายเสื้อผ้าคุณก็ขายเสื้อผ้า เอาไหมเตยกัน รวมทุนกัน แล้วก็ไปจ้างทีวีจ้างหนังสือพิมพ์มันโฆษณาเอาคนที่ดังๆหน่อยแต่งชุดแบบเนี้ยป้าเดี๋ยวเดียวนะเอาแล้ว เขาก็ซื้อตามซื้อใส่เอามาใส่บ้างเขาก็ขายดี เนี่ยเขาทำเกมอันนี้ที่พวกพ่อค้าเขามาคุยให้ฟังอย่างนั้นก็บอกจับเส้นง่ายคนไทย คราวเดียวพออันนี้เสื่อมเอาเสื่อมเอาใหม่อีกแล้ว เอาไปจ้างพวกนั้นก็ใส่ที่โยมพวกดารามก็ชอบซื้อให้มันใส่ฟรีๆอ่ะ อย่างพวกที่อ่านข่าวเนี่ยโยมเห็นโยมก็บอกแทบจะไม่ต้องซื้อชุดเลยนะ ไอ้พวกนี้ไปซื้อให้เอาเลยเอาเนี่ยร้านนี่เขาจะมาเวลาอ่านข่าวจบอยู่เห็นไหมร้านเอื้อเฟื้อเครื่องแต่งกายคือร้านนี้ร้านนี้เห็นไหมนั่นน่ะ เอาคนนี้โอ้มันดีนี่มันแต่งเข้าท่าก็แห่ไปอุดหนุนเขานั่น เขาถึงบอกคนไทยจับเส้นง่ายที่จริงเขาไม่ใช่หมอนวด แต่จับเส้นในทางบริโภคนิยม นะเอาโลกเป็นใหญ่อันนี้ นะถือโลกเป็นใหญ่เราจะถืออย่างนั้นไหม เราจะถืออย่างนั้นไหมถ้าหากว่าบางทีเนี่ยถ้ามันดีแล้วเอาตามมันก็ดีแต่ที่ที่ไม่ดีก็ยังตาม นะ เอากันง่ายๆโยมดูสิ อย่างใบมีดโกนอย่างเงี้ยเนี่ยพระเนี่ย ใบมีดโกนเนี่ยโฆษณาเหลือเกินแล้วแพงด้วยนะ ไอ้บางยี่ห้อไม่แพงเราโยมแล้วดีด้วยบางยี่ห้อที่แพงๆน่ะปงผมพระเนี่ยหัวเดียวแทบไม่รอด ทื่อแล้ว แต่บางยี่ห้อเนี่ยถูกกับเขาด้วย แต่มันคม ไปถึงก็ฟอกเอา ผง ยาสระผมสระผมรอไว้เลยโปงรวดเดียว 5-6 ศีรษะเนี่ยสบายมาก มันคม แต่ว่ายี่ห้อไม่ดังแต่คนไม่นิยมไปนิยมดังๆแพงด้วยแต่มันไม่ค่อยเข้าท่าไม่ดี อย่าไปพูดยี่ห้อเลยเนี่ยถ้าเขาจะมาตืบเอานะ นี่คือโลกนะ โลกาธิปไตยถือโลกเป็นใหญ่อัตตาธิปไตยเอาแล้วคราวนี้ อัตตาธิปไตยพระเจ้าบอกว่าอัตตาธิปไตยเนี่ยถือตนเองเป็นใหญ่ การถือตนเองเป็นใหญ่นั่นน่ะ ถ้าหากว่าเผอิญว่า ผู้นั้นนะถืออัตตาแรงมากแล้วเป็นผู้นำและเป็นผู้นำที่เฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณ เก่งกล้าเด็ดเดี่ยวแล้วถืออัตตาตัวเองเป็นใหญ่อย่างเงี้ย เขาบอกอัตตาตัวนี้มันเลยกลายเป็นความเด็ดขาดไป เป็นความเด็ดขาด นะคุณโยมหลายท่านที่อายุมากๆอาตมานี่ต้องได้ยินโมเชดายันโมเชดายัน โมเชดายันนี่เป็นชาวอิสราเอล ตาบอดข้างหนึ่งแล้วก็ใส่เหมือนในหนังเอาหนังคาดปิดตาไว้ข้าง ขนาดสตรีอิสราเอลถึงก็บอกไว้ว่าถ้าโมเชดายันเนี่ยจะลากเข้ามาข่มขืนกลางตลาดกลางเขาจะไม่ว่าเลยนะ คือรักมาก ตอนที่ ทำสงครามก็พวกซีเรียพวกอะไรอย่างนี้ โมเชปกติโยมเห็นไหมรถถังคนมันอยู่ข้างใน เนี่ยอยู่ข้างในรถแล้วมันก็วิ่งไปแล้วมันมีกระจกช่องเล็กๆส่องออกมาแล้วก็ใช้ปืนใหญ่ยิง โมเชดายันไม่นั่งอยู่ข้างในนั่งไปข้างนอกนั่งไปหน้ารถถังเนี่ย สั่งลุยถือโทรศัพท์ไปอันหนึ่งถือโทรศัพท์ถือสั่งลุยไปทางนี้ไปทางนี้นั่งมองกันนะ ไอ้ทหารกลับอยู่ในรถถังโมเชดายันนั่งไปข้างนอกแล้วลุยไปอย่างนั้นน่ะ ตายก็ตายกัน ทหารรักชาวบ้านชาวเมืองรักเหลือเกินโมเชดายัน นะเอาตัวเองเป็นใหญ่ต้องลุย และไม่มีแต่เสียงด้วยตัวเองก็นั่งหน้ารถถังไปด้วย ถึงบอกบางทีนะเอาอัตตาตัวตนเป็นใหญ่แล้วก็ สั่งไปอย่างนั้นแล้วทำไปได้อย่างนี้เลยกลายเป็นความเด็ดขาดไปในทีแต่ถ้า ผู้ที่เป็นใหญ่ผู้ที่เป็นหัวหน้า เอาอัตตาตัวตนเป็นใหญ่แต่ว่าเป็นคนซื่อบื้อ ไม่เคยมีไหวพริบไม่เคยมีปฏิภาณโอ้โหคราวนี้เราก็เสียหายบานเบิก ในที่ประชุมสักที่ประชุมหนึ่งโยมไปดูก็ได้ ถ้าใครที่เอาความเห็นตัวเองเป็นใหญ่ไม่ฟังเหตุฟังผลคนอื่นเขาเลยอ่ะใครเขาพูดไงกับค้านมันตะพืชต้องอย่างฉันเท่านั้นต้องความเห็นฉันเท่านั้นค้านมันอยู่อย่างนั้นเนี่ย ถ้าอย่างนี้ยุ่งตายเลย นะ อัตตา จะทำบุญให้ทานก็เหมือนกัน จะต้องอย่างนี้นะ เอายกตัวอย่างง่ายๆโยมบางท่านนี่อาตมาเจอหลายคนแล้ว มาถามว่าเมื่อไรเนี่ย ฉันมีโชคลาภบ้างไหม อ้าวทำไม ถ้าฉันถูกหวยแล้วฉันจะทอดกฐิน อ้าว ก็ดีทำไมก็อย่างอื่นก็ไม่ต้องทอดกฐินเท่านั้นอย่างอื่นไม่อยากทำโอ้โหแล้วถ้ามันตายก่อนนะทำยังไงตายก่อนรวยอ่ะนะ ก็อยู่อย่างนั้นแหละ นี่อัตตาถืออัตตาตัวเองเป็นใหญ่ ลูกจะไปทำบุญไปฉันไม่สนใจไปฉันจะทอดกฐินอย่างเดียวประจำทำงานจะ ตั้งใจจะทอดกฐิน ไอ้ดีนะมันดีโยมนะดีนะมันดี แต่ว่าใครจะยืนยันได้ว่า เขาจะรวย แล้วมันไม่แน่นะกฐินเนี่ยโยมมันปีมันมีครั้งเดียวเท่านั้นเนี่ย แล้วต้องปีหนึ่งอ่ะ ไม่รู้ว่าคนที่ ปีนี้ได้ทอดกฐินแล้วปีหน้ามันไม่แน่มา ไม่รู้มันจะมีโอกาสได้ทอดหรือเปล่าทั้งที่มีทรัพย์อยู่นั่นแหละ อ้าวแล้วปีนึงแล้วต้องมีวัดที่มีพระอย่างน้อย5 องค์ขึ้นไปด้วยนะ มันก็หาไม่ง่ายถ้าตอนนี้ นั้นเอาอัตตาคราวนี้ นี่คือทำบุญ ที่สุดแม่เลี้ยงลูก โยมเลี้ยงลูกแม้บางคนอ่ะ ทะเลาะก็ลูกตลอดทะเลาะ คือใช้อัตตาแรงเกินไป คือการเลี้ยงคนอยู่กับคนเนี่ย ต้องรู้จักคนนะ ต้องรู้จักคน เขาบอกจะฉลาดใช้คนเหมือนคุณโยมนะเป็นแม่ครัวที่ฉลาดเนี่ย พอจะสับกระดูกหมูแล้วโยมก็ไปเอาไอ้มีดที่จะปอกผลไม้ปอก หั่นผักเอามาสับกระดูกหมูใช้มีดไม่ถูกอ่ะ พอจะหั่นผักไปเอาปังตอมาหั่นผักถ้าไม่มีมันก็ใช้ได้แต่ว่ามันใช้มันไม่เคยถูกอ่ะ ต้องใช้ให้มันถูก ใช้คนก็เหมือนกันอย่างนั้นน่ะแต่ถ้าบอกฉันจะใช้อย่างเงี้ยฉันจะเอาอย่างเงี้ย บอกใช้อัตตาเป็นใหญ่ ใช้ตัวตนเป็นใหญ่ เพราะนั้นบางทีอันเนี้ยเสียหาย เสียหาย เลี้ยงลูกทำงานถ้าเอาแต่ความเห็นตัวเองเป็นใหญ่บางทีเสียหาย อันนี้ธิปไตยถือตัวเองเป็นใหญ่ คราวนี้อันที่สาม ธรรมาธิปไตย ถือธรรมเป็นใหญ่ เอาเหตุเอาผล เอาเหตุเอาผลที่ดี นะ เป็นตัวตั้ง นะ ถ้าอย่างนี้แล้วก็ดี เลี้ยงลูกก็ดี บริหารการงานก็ดีนะ เลี้ยงลูกเนี่ย ในปัจจุบันนี้ไม่ใช่ง่ายแล้วก็ยาก ยิ่งยากกว่าแต่ก่อนนี้อีกมีครอบครัวหนึ่ง เนี่ยเขาก็มาที่วัดนี่ เป็นเจ้าของโรงสีมีทรัพย์เยอะ ก็มีลูก คราวนี้ ลูกนั้นก็เรียนก็พอเรียนได้นะลูกชาย คราวนี้ก็บอกถ้าเรียนนี่ ที่สุดยอดมันก็ต้องเตรียมสิเตรียมอุดม เตรียมอุดมคราวนี้ สอบเข้าไม่ได้สอบไม่ติด ก็ไปฝาก ให้นักเพราะเขาเป็นหัวคะแนนไปฝาก เข้าไปเรียนได้ ฝากเข้าไปเสียเงินบ้าง คือคนนั้นอ่ะ บางคนอ่ะ อาจจะโชคไม่ดีช่วงไม่ดีตอนที่แข่งขัน ถ้าเข้าไปเรียนเก่งก็มี ไม่ใช่ว่าฝากเข้าไปแล้วจะไม่เก่งเหมือนอย่างที่จะมาทอดกฐินให้เราในปีนี้ เมื่อ2 วันนี้ก็ มาขอตัวอย่างใบกฐินไป หลานสาวไปสอบ คือก็จะส่งไปเรียนต่างประเทศ ลงทุนเป็นล้านๆไอ้หลานสาวบอกว่าถ้าหลวงตาบอกว่าดี หนูจะไป ถ้าหลวงตาบอกเรียนในนี้หนูก็จะเรียนในนี้อ้าว ทำไมถึงจะต้องให้หลวงตาชี้อ่ะ ไม่รู้อ่ะ ก็ต้องมาอาตมาบอกว่าเรียนมาเถอะเรียนในเมืองไทยนี่แหละหนูอายุยังน้อยไปเรียนไป ในเมืองไทยก็ดีแล้วเขาเรียนเก่งด้วยนะ ผลสุดท้ายถ้าเรียนในเมืองไทยก็ ไปสอบเข้า เตรียมอุดม หลุดไป120คน คราวนี้เด็กมันก็อยากเรียนอ่ะแม่ ก็ยายก็แม่ก็ยายก็ เอาใบเกรดไปให้ผอ.ดูผอ.ก็ดู เข้าไปนะ2 คนอีกคนเป็นลูกนักการเมืองใหญ่เลยแหละ เขาบอกไอเด็กคนนี้เรียนได้คือเขา บอกเขารับ 3,000 ไม่เกิน 3,000 แต่ว่าเขาตัดสิทธิ์ไว้แค่ประมาณ 2,000 เศษๆ ที่จริงเขารับ 3,000 เนี่ยเอาไว้เผื่อเลือก พอไปดูเขาบอกไอเด็กคนนี้เรียนได้ ดูเขาก็รับเข้า พอไปเรียนเนี่ยพอสอบได้ที่10โอ้ยแม่ก็ยายเนี่ยดีใจจริงๆสอบขนาดสอบไม่ติดแต่พอเข้าไปเรียนแล้วได้ที่10แล้วเขาบอกว่าโอ้โหเตรียมเนี่ยมันที่สุดจริงๆ คือคล้ายๆว่าคนมันรักเรียน มันไปอยู่มันก็ตั้งใจเรียนมันไม่ค่อยมีคนเกเร ค่าใช้จ่ายแพงเอามากๆเตรียมคราวนี้โยมที่เป็นเจ้าของโรงสีที่ตมากล่าวไปสักครู่นี้ก็เอาลูกชายเข้าไปฝาก มันเรียนสู้ไม่ได้เนี่ย พอไปเรียนนะเข้าสู้ไม่ได้เพื่อนก็รอ พอกลับมาจากโรงเรียนเนี่ยเข้าห้องปิดไฟเงียบ ไม่พูดกับคนหรอก แม่กลัวจะฆ่าตัวตายถ้าแย่ต้องไปเฝ้าลูกอยู่อย่างนั้นน่ะ นี่ไง เพราะเอาตัวเองเป็นใหญ่พ่อบอกต้องเตรียมต้องเตรียมเท่านั้นมันจึงจะแน่ ก็เด็กลูกมันไม่ไหวอ่ะ ก็ทำให้มันไหวอ่ะ แล้วมันก็ไม่ไหวจริงๆ เขาก็บอกมันเรียนไม่ได้ผอ.ก็บอกอย่างเงี้ยมันเรียนไม่ได้หรอกเขาดูเกรดปั๊บเนี่ยเขารู้เลยอย่างนี้เรียนไม่ได้หรอก อย่าไปฝืนมันเลย แต่เขาเอานักการเมืองไปฝาก เอาจนได้ เหมือนเอาลูกไปฆ่า คราวนี้เพื่อนๆก็ล้อ มาก็ล้อเรียนก็ยิ่งทิ้งกันหลุดไปเลย นั้นอัตตา ถือตนเองเป็นใหญ่บางทีเนี่ยเสียหายเลี้ยงลูกทำการงาน แม้ทำการงานก็เหมือนกัน ถ้าเราดูคนไม่เป็นเนี่ยเราดูแล้วเนี่ยเฮ้ยมันต้องทำได้มันต้องทำได้อย่างเงี้ยแล้วยุ่ง เสียหายการงาน เยอะแยะอย่างที่เขาวิ่งกันเนี่ยรถที่บริษัทที่วิ่ง โยมเขามาคุยให้ฟัง ไอ้คนนึงก็บอกเปลี่ยนเธอไอ้คนนี้ไม่ดีหรอก อย่างนี้ไม่ได้ สามีบอกได้ต้องทำได้โอ้เข้าไปในบริษัทเนี่ยนะโยมเขาจะมีกล้องวงจรเลย คุณจะต้อง นุ่ง ทับกางเกงนะเอาทับคือทับใน เอาเสื้อเข้าข้างในกางเกงนะห้ามพับแขนนะ อย่างนั้น ต้องแต่งผมให้เรียบร้อยนะ ห้ามเบียร์ห้ามเหล้า พอ พอมาประชุมคนขับครับครับครับ พอไปถึงโรงงานพอเข้าโรงงานเอาเสื้อมาข้างนอกแล้วพับแขนเดินถือกระป๋องเบียร์ไปอันหนึ่งกล้องมันก็จับได้โทรไปบอกนาย ไอ้นายก็ปวดหัวภรรยาก็บอกเอาออกเถอะย้ายไปสายอื่นสามีบอกไม่ไอ้นี่มันต้องทำได้เอาความเห็นเถียงกันอยู่อย่างนั้นแล้วก็เสียงานตัวเองไม่จะไปเสียที่อื่นไหนเสียงานของตัวเองกันเนี่ย นี่ว่าอัตตาเป็นใหญ่คราวนี้ถ้าว่าถือคุณธรรมเป็นใหญ่ ถือเอาเหตุเอาผลเป็นใหญ่ จะเรียนที่ไหนก็ได้ถ้าลูกของเราสอบเข้าได้พอเรียนได้ ก็ไม่เกิดปัญหา จะใช้คนใช้บริวารถ้าเราดูว่าคนนี้มันทำได้เราพิจารณาแล้วเนี่ยดีได้ทำแล้วงานเราจะไม่เสียก็ใช้ไป นี่ถือทำเป็นใหญ่จะทำบุญทำกุศลอะไรก็เหมือนกันกันน่ะ พิจารณาใช้ปัญญาพระเจ้าบอกว่า นัตถิปัญญาโลกัสมิงปโชโต ปัญญาจะเป็นแสงสว่างให้หมู่สัตว์โลก ยิ่งนะทำบุญเนี่ยโยมนะมันยิ่งกว่า ข้างนอกอีกนะ อย่างเราเลือกตั้งนี่บางทีเราอ่านข่าวเราดูการกระทำแต่นี่ตัวของเราอะที่เราทำเนี่ยเราจะมีปัญญาเห็นเหตุเห็นผลไหมว่าไอ้ที่เราทำเนี่ยมันดีไหม ไอ้ที่เราทำเนี่ยมันดีไหมและคุณธรรมเหล่านี้มันเป็นยังไงทำแล้วไม่ให้ผลยังไงเมื่อก่อนนี้ตอนที่ ผู้เจ้ายังมีพระชนอยู่ มีพระภิกษุรูปหนึ่งชื่อสุนัขขตะเป็นโอรสเจ้าลัชวีเห็นเขาบวชก็มาบวชบ้างบวชกับผู้เจ้าอยู่3 พรรษา อยู่ๆมาบอกสึกละผมจะสึก หมู่เพื่อนสาธมิกก็โอ้โหบวช3 ปีก็เสียดายแล้วอย่าสึกเลยอย่าสึกอยู่ด้วยกันเถอะไม่ ศาสนานี้ไม่มีแก่นสาร ศาสนานี้ไม่มีแก่นสารละเห็นไปอย่างนั้น ก็พาไปหาพระเจ้าพระเจ้าว่าสุนัขตะเธอจะสึกเหรออย่างนั้นพระเจ้าค่ะทำไมอ่ะ ก็ มาบวชนี่ พระองค์ก็ไม่ได้แสดงฤทธิ์ให้หม่อมฉันดู พระองค์ก็ไม่ได้ชี้อบายต่างๆให้ดูให้เห็นนี่ ข้าสึกแล้ว พระเจ้าก็บอกว่า ก็ตอนที่เธอมาบวชฉันไม่ได้ไปรับรองเธอนี่ว่าเธอมาบวชนะแล้วฉันจะแสดงฤทธิ์ให้เธอดู เธอมาบวชนะแล้วฉันจะชี้นรกชี้อบายให้เธอดูฉันไม่ได้ไปรับรองเธอนี่เธอจะสึกก็สึกไปไม่ได้ว่า แต่ว่าสุนัขตะ ยมกปาฏิหาริย์นั่นน่ะ ตอนที่พระองค์คือยมกปาฏิหาริย์ก่อนที่แสดงก่อนที่จะขึ้นไปจำพรรษาดาวดึงส์อ่ะ อย่างนั้นน่ะยังไม่เป็นปาฏิหาริย์อีกหรือคือทำให้พระเจ้า7 องค์เลยนะให้มันนั่งแล้วก็ ถามปัญหาตอบปัญหากันเอาผู้เจ้าเนี่ยมาตอบคือทำให้คนที่เหมือนกันนั่นน่ะ ปรากฏขึ้นมา เราปลูกมะม่วงแม้เพียงจิ้มลงไปในมือเนี่ย รดน้ำลงไปเนี่ยแป๊บเดียวเนี่ย ก็ โตขึ้นมาเป็น7 กิ่งก้านใหญ่ๆมีลูกมีใบสมบูรณ์นั้นไม่ใช่ปาฏิหาริย์หรอกหรือ มีครั้งหนึ่งเธอถามเราใช่ไหมว่า เพื่อนของเขาคนหนึ่งน่ะ เป็นชีวกคนหนึ่งน่ะ ตายแล้วไปเกิดที่ไหนแล้วเราบอกว่าไปเปรตจำพวกหนึ่งเธอไม่เชื่อว่าเพื่อนเธอน่ะก็เป็นนักพจน์นักบวชก็เลยให้ไปถาม พอตายปุ๊บก็บอกเธอไปนะคือก็บอกให้สุนัขตะไปเพราะ อินเดียนะพอตายแล้วเขาไปวางไว้ในป่าช้า ก็บอกว่าไปถึงก็เอามือไปลูบหลังย่องไปข้างหลังแล้วก็เอามือไปลูบหลังแล้วก็ถามเบาๆนะว่าเฮ้ยสหายเธอไปเกิดเป็นอะไร เธอไปถามนะคือพระเจ้าบอกแล้วไปเกิดเป็นเปรตจำพวกหนึ่งอันนี้เปรตมี12จำพวกใหญ่ๆสุนัขตะก็ทำตาม ไปที่เขาเอาศพของเพื่อนเอาไปวางไว้ซึ่งเป็นชีวกเป็นนักบวชจำพวกหนึ่ง พอเอามือไปตบหลังแล้วก็ถามมาเฮ้ยเพื่อนเธอไปเกิดที่ไหนแล้วก็ออกมายืนให้ยืนใต้ลมนะอย่ายืนเหนือลม ศพนั้นก็ลุกขึ้นมาเอามือปัดหลังสองทีเราชื่อนี้ชื่อนี้ก็บอกชื่อเราไปเกิดไปเปรตจำพวกนี้แล้วก็ลมตึงตายไปใหม่ อย่างนี้เธอก็ได้ยินแล้วไม่ใช่หรือจากปากของเพื่อนของเธอซึ่งตายไปแล้ว อย่างนี้เธอยังไม่เห็นว่านี้เป็นแก่นสารอีกเลย สุนัขตาบอกพิจารณาแล้วก็ยังไม่มีแก่นสารแล้วก็ลาสิกขาไปพระเจ้าก็บอกไม่ได้ว่าอะไรแล้วก็ไปเข้าไปบวชอยู่ในอาชีวกนิกายใดนิกายหนึ่ง นะขนาดนั้นยังไม่มีปัญญาเห็น เพราะนั้นการที่เรามานับถือศาสนามาสร้างบุญสร้างกุศลเนี่ย พระเจ้าบอกยิ่งต้องมีปัญญาที่ละเอียดลึกซึ้ง ที่สามารถที่จะแยกเหตุแยกผลได้มองจากใกล้ๆตัวของเรา มองจากการกระทำของเราหรือคนอื่นๆลองเปรียบเทียบดูโดยบุคลาธิฐานโดยบุคคลโดยธรรมาธิฐานโดยอาศัยหลักธรรม ถ้าหากว่าพิจารณาอย่างนี้ด้วยเหตุผลอย่างนี้แล้วเนี่ยพุทธเจ้าบอกว่าการทำบุญของบุคคลนั้นมีผลมากมีอานิสงส์มาก ไม่ใช่ทำเหมือนเด็กๆเนี่ยเราพาเด็กๆมาให้ใส่บาตรก็ใส่ ให้นั่งนิ่งๆก็นั่งนิ่งๆแล้วเด็กก็ไปก็ไม่รู้แต่นั่น ถามว่ามีผลไหมก็มี เหมือนอย่างเรา เห็นงูตัวหนึ่งเลื้อยมาโยมก็เอาไม้ให้เด็กเล็กๆไปเอ้าหนูไปช่วยกันตีให้ตาย เด็กก็ไปทำตามไม่รู้บาปบุญไม่รู้แต่เด็กก็ตีงูตายไปแล้วถามเด็กบาปไหมก็บาป แต่ก็ไม่เต็มที่มันไม่ค่อยรู้ นี่ก็เหมือนกันเราพาเข้ามาเขาก็ทำตามแหละ ก็ได้อยู่แต่ยังไม่เต็มที่แต่ถ้าเราเป็นบุคคลที่โตแล้ว เรารู้มีเจตนาเต็มที่รู้เหตุรู้ผลที่ดีอานิสงส์นั้นย่อมเต็มเปี่ยม อานิสงส์นั้นย่อมมาก ฉะนั้น ธิปไตยคือความเป็นใหญ่อย่างที่อาตมากล่าวมาแล้วองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็สอนไปแล้วตั้งแต่เมื่อก่อนนี้ ครั้งที่เรายัง ที่พระองค์ยังอยู่ก็ 2,600 ปีนี้แล้วไม่ใช่ประชาธิปไตยมีมาเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ประชาธิปไตยเอาประชาชนเป็นใหญ่แต่พระเจ้าบอกว่าธรรมาธิปไตยนั้นประเสริฐที่สุดถ้าบุคคลใดก็ตาม เป็นผู้มีสติปัญญาใคร่ควรเห็นเหตุเห็นผลถือหลักธรรมเป็นใหญ่แล้วนั่นถือว่าเป็นผู้ที่เดินไปตามหลักแห่งธรรมาธิปไตยอันจะเป็นประโยชน์เป็นความสุขเป็นความเจริญอย่างยิ่งแก่ตัวบุคคลคนนั้นเลยทีเดียวฉะนั้นในวันนี้ที่อาตมาได้นำเอาหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้มาอธิบายขยายความให้คุณโยมทั้งหลายได้รับฟังก็คิดว่าสมควรแก่เวลาแล้วสุดท้ายนี้ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลใดๆก็ตามที่คุณโยมทั้งหลายสั่งสมไว้ดีแล้ว และด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลใดๆก็ตามที่หมู่พระภิกษุสงฆ์ในวัดแห่งนี้ได้สั่งสมอบรมให้มีให้เกิดขึ้นแล้วและด้วยอำนาจแห่งคุณของพระศรีรัตนตรัยทั้งหลาย ขอบุญกุศลทั้งหลายเหล่านั้นและคุณของพระศรีรัตนตรัยทั้งหลายเหล่านั้นจงมารวมเป็นภวะปัจจัยหนุนนำให้คุณโยมทั้งหลาย ที่มาอยู่ณที่นี้ก็ดีตลอดจนหมู่ญาติหรือบริวารบ่อพ่ายที่อยู่ทางบ้านก็ดี ขอจงเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนาสารสมบัติแม้คิดหวังสิ่งใดที่ไม่ผิดไปจากทำนองคลองธรรมไม่เกินไปจากวิสัยของมนุษย์จะพึงได้พึงถึงขอความปรารถนานั้นๆจงสำเร็จสมควรแก่เหตุปัจจัยจงทุกคนทุกประการเทอญ